ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil คู่รักที่มีปัญหาออกเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนอันสวยงาม แต่เหตุการณ์แปลกประหลาดกลับทำให้สถานการณ์ของพวกเธอเนี่ยซับซ้อนยิ่งขึ้น กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า The One I Love เอาละครับหนังเรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นด้วยสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ชื่อว่าอีธานและโซฟี ซึ่งภาพยนตร์บรรยายเรื่องราวเป็นครั้งแรกตั้งแต่ที่พวกเขาได้พบกัน มันเป็นงานปาร์ตี้ที่ทั้งคู่ถูกใจกันและกันนะครับ และพวกเขาก็ได้ไปที่สระว่ายน้ำของคนแปลกหน้า เพื่อสนุกสนานกันที่นั่น แต่ทว่าเจ้าของบ้านรู้นะฮะก็เลยตะโกนใส่ทั้งคู่ และคืนนั้นก็กลายเป็นคืนที่ดีที่สุดในชีวิตของทั้งคู่ ดังนั้นในวันครบรอบทั้งคู่จึงพยายามที่จะสร้างช่วงเวลาที่ดีแบบนั้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้ทั้งคู่ไปโดดที่สระน้ำของคนแปลกหน้านะครับ แต่ไม่มีใครออกมาไล่ ก็เลยทำให้ทั้งคู่ผิดหวังมากและเศร้าใจซะเหลือเกิน และเรื่องราวความรักของทั้งคู่ก็ค่อยๆจืดลง ในปัจจุบันนะครับทั้งคู่ก็เล่าเรื่องนี้ให้กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านบำบัดฟัง และทั้งคู่ก็เล่าว่าทำไมความรักของทั้งคู่เนี่ยจืดจางลงขึ้นเรื่อยๆ ปรากฏว่าการแต่งงานของพวกเขาเนี่ยมีปัญหาตามมาในภายหลังนะครับ นอกจากนี้เรายังได้เรียนรู้ด้วยนะครับว่าอีธานได้ทำบางสิ่งที่ไม่อาจจะให้อภัยได้ในช่วงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ และตอนนี้โซฟีก็กำลังดิ้นรนที่จะให้อภัยเขาด้วย อีธานก็อ้างว่าเขาขอโทษไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว แต่เรื่องนี้ก็ไม่รู้จะจบสักที ซึ่งโซฟีก็บอกว่าเธอไม่แน่ใจนะครับว่าเธอจะไว้วางใจเขาอีกครั้งได้หรือไม่ และในช่วงบำบัดเนี่ยทั้งคู่ยังโต้เถียงกันตลอดเวลาในช่วงบำบัดด้วย และเมื่อนักบำบัดมันบอกว่าพวกเขาไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆเลยในช่วงที่มาบำบัด เขาจึงหยิบโบรชัวร์ที่พักร้อนที่หนึ่งมาให้ทั้งคู่ และแนะนำให้ทั้งคู่เนี่ยลองไปพักผ่อนที่นั่นดู นักบำบัดได้อ้างว่าได้ส่งคู่รักหลายคู่ไปที่นั่นแล้วนะครับ และหลังจากที่คู่รักคู่ที่เขาส่งไปเนี่ยกลับมาทุกคู่ต่างก็มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นจริงๆ เมื่อได้ยินเช่นนี้นะครับทั้งคู่ก็ตกลงเนื่องจากพวกเขาสิ้นหวังที่จะแก้ไขความสัมพันธ์อันตึงเครียดของพวกเขา ในฉากต่อไปพวกเขามาถึงจุดหมายปลายทางที่เป็นสถานที่ที่ห่างไกลจากตัวเมืองนะครับ มันเป็นสถานที่สวยงามและก็มีวิวทิวทัศน์ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ มีสระว่ายน้ำและก็มีลานที่กว้างมากๆ ในระหว่างสถานที่นั้นอีธานก็สำรวจดูไปเรื่อยๆนะครับ จนเขาได้พบกับเกสต์เฮาส์แห่งหนึ่ง และก็เจอ iPad เครื่องหนึ่งอยู่ที่นั่น ซึ่งใน iPad เครื่องนั้นเนี่ยก็มีประวัติของคู่รักคู่ก่อนๆที่เคยมาหลายคู่ ต่อจากนั้นทั้งคู่ก็รับประทานอาหารค่ำสุดโรแมนติกร่วมกัน โดยที่เอธานเล่าให้ภรรยาของเขาฟังเกี่ยวกับเกสต์เฮาส์ที่เขาไปพบเจอก่อนหน้านี้ หลังจากอาหารเย็นเขาเริ่มล้างจานในขณะที่โซฟีเดินไปสำรวจเกสต์เฮาส์แห่งนั้น เธอกำลังตรวจดูสถานที่ด้วยความอยากรู้นะฮะ เมื่ออีธานปรากฏตัวขึ้นจากที่ไหนก็ไม่รู้ เขาได้แสดงความรักต่อเธออย่างกระทันหัน และก็บอกเธอว่าพวกเขาควรลองสิ่งใหม่ๆ โซฟีหลงใหลในการเปลี่ยนแปลงกระทันหันของเขานะครับ และทั้งสองจึงลงเอยด้วยการมีเซ็กกัน เมื่อเสร็จกิจแล้วทั้งคู่ก็เล่นเกมและหัวเราะด้วยกันอยู่สักพักหนึ่ง จากนั้นอีธานก็ถามโซฟีว่าเธออยากจะนอนที่เกสต์เฮาส์แห่งนี้ไหม และโซฟีก็ตกลง แต่เธอบอกว่าเธอต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ ต่อจากนั้นโซฟีก็กลับมาที่บ้านหลังหลักนะครับแต่พบว่าสามีของเธอกำลังนอนหลับอย่างสนิทอยู่บนโซฟา เธอคิดว่าเป็นเรื่องตลกแล้วก็ถามว่าสามีของเขากลับมาเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร แต่อีธานก็ยังคงมึนงงยังไม่เข้าใจคำที่เธอพูดว่าเธอพูดถึงอะไรและอีธานก็ถามว่าทำไมเธอถึงเหงื่อออกเรื่องนี้ทำให้โซฟีโกรธมากและเธอก็เปิดเผยอย่างโกรธเคืองว่าเพราะเขาเพิ่งมีเซ็กกันในเกสต์เฮาส์แต่ที่น่าตกใจก็คืออีธานจำอะไรไม่ได้เลยนะครับก็เลยทำให้ทั้งคู่เกิดการทะเลาะกันอย่างรุนแรง หลังจากที่โซฟีเดินออกไปที่ห้องนอนอีธานก็สับสนมากแล้วก็มุ่งหน้าไปที่เกสต์เฮาส์แห่งนั้น และก็สังเกตเห็นว่ามีแก้วไวน์ที่ถูกทิ้งอยู่ที่นั่นแต่ไม่พบใครอยู่ที่นั่นเลยมันทำให้เขาสับสนมากนะครับ ต่อมาสักครู่เมื่อเขาหลับไปเขาก็ได้พบกับโซฟีที่มาบอกเขาอย่างอ่อนโยนว่าเธอรักเขามากๆต่อมาในเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อเขาตื่นขึ้นมานะครับเขาได้เห็นว่าโซฟีมีอารมณ์ดีอย่างน่าประหลาดใจและกำลังทำอาหารเช้าอยู่ เขาถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้แต่เธอปฏิเสธที่จะพูดถึงเรื่องนั้นการหลีกเลี่ยงของเธอเนี่ยทำให้อีธานรู้สึกแปลกแต่สิ่งที่ทำให้เขาสับสนยิ่งกว่านั้นก็คือโซฟีทำเบคอนซึ่งเป็นสิ่งที่เธอเกลียดอย่างมากนะครับ และหลังจากนั้นไม่นานอีธานก็ออกมาจากเกสต์เฮาส์และกลับมาบ้านหลังหลัก ซึ่งเขาต้องประหลาดใจนะครับเมื่อพบว่าโซฟีสวมเสื้อผ้าที่แตกต่างกันออกไปอยู่ในบ้านหลังหลักและก็ยังคงรู้สึกขมขื่นใจไม่เหมือนกับโซฟีที่เขาเห็นในเกสต์เฮาส์เลย ทันทีนั้นเขาก็รู้นะครับว่ามีบางอย่างผิดปกติไปเขาจึงพาเธอไปที่เกสต์เฮาส์ด้วยกันแต่เมื่อมาถึงก็ไม่มีใครอยู่ข้างในนะครับและไม่มีวี่แววของเบคอนหรือว่าคนที่ทำอาหารอยู่ที่นั่นเลย โซฟีรู้สึกหงุดหงิดมากนะครับและก็คิดว่าสามีของเธอล้อเล่นหรือเปล่าแล้วก็เดินจากไป อีธานพยายามตามง้อและอธิบายให้เธอฟังว่าพวกเขาติดอยู่ในเหตุการณ์ The Twilight Zone ซึ่งมีร่างโคลนของกันและกันเกิดขึ้นที่เกสต์เฮาส์ เขายังเล่าด้วยนะครับว่าโซฟีมาหาเขาเมื่อคืนและพวกเขาก็กอดกันแน่นใช่ไหม อย่างไรก็ตามเธอไม่เชื่อเขาและเธอก็เปิดเผยว่าเธออยู่ที่บ้านหลังหลักตลอดเวลาเธอไม่ได้ไปที่เกสต์เฮาส์ จากนั้นอีธานก็ขอให้โซฟีอยู่นิ่งๆในขณะที่เขาเดินเข้าไปในเกสต์เฮาส์ แต่เขากลับถูกทิ้งให้ตะลึงเพราะเขาตกใจเมื่อเห็นโซฟีเวอร์ชันปลอมกำลังอาบน้ำและทักทายเขาอย่างเป็นกันเอง อีธานตกใจมากนะครับและเร่งเร้าให้ภรรยาของเขาเข้าไปข้างใน แล้วเมื่อเธอก้าวไปข้างในนะครับกลับพบกับอีธานเวอร์ชันตัวปลอมด้วยซึ่งกำลังออกกำลังกายอย่างใจเย็น เขาประพฤติตนเหมือนสามีของเธอทุกประการนะครับทำให้เธอตกตะลึงและก็ไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่นานหลังจากนั้นโซฟีก็ออกมาและอธิบายทุกอย่างให้สามีของเธอฟังอย่างตื่นตระหนกว่าเธอเห็นร่างโคลนของสามีอย่างไรอยู่ในนั้น ทั้งคู่ก็ตกใจกับสถานการณ์ที่แปลกประหลาดนี้นะครับแล้วก็รีบออกจากสถานที่แห่งนี้ไปทันที เมื่อทั้งคู่หนีออกจากที่นั่นมาไม่นานทั้งคู่ก็ไปอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกๆ อีธานคิดว่าเกสต์เฮาส์แห่งนั้นเนี่ยอาจจะอยู่ในมิติอื่นในมิติหนึ่งที่ไม่ใช่โลกของความเป็นจริง หรือบางทีอาจจะมีสิ่งมีชีวิตจากจักรวาลอื่นเข้ามามีบทบาทในพื้นที่แห่งนั้น เขาเสนอว่าสิ่งเดียวที่พวกเขาจะทำได้ในตอนนี้เนี่ยก็คือรีบกลับบ้านซะ แล้วก็ก้าวต่อไปจากประสบการณ์ที่เหมือนจริงนี้ แล้วก็ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่โซฟีเสนออย่างไม่คาดคิดฮะว่าพวกเขาควรที่จะกลับไปและสำรวจเพิ่มเติมดีไหม เธออ้างว่าเมื่อคืนเป็นคืนที่เธอมีความสุขที่สุดในรอบหลายปีกันเลยทีเดียวแหละ แม้ว่าอีธานจะรู้สึกหงุดหงิดกับเรื่องที่เล็กๆน้อยๆนี้นะครับ แต่เขาก็ยังคงตกลงที่จะกลับไปเพื่อภรรยาของเขา ต่อมาทั้งสองก็ตระหนักว่ามันจะได้ผลก็ต่อเมื่อพวกเขาเนี่ยเข้าไปในบ้านคนเดียวเท่านั้น และทั้งคู่ก็ตัดสินใจที่จะสลับกันเข้าไป ถึงแม้ว่าอีธานจะรู้สึกอิจฉาเล็กน้อยที่ภรรยาของเขาจะนอนกับร่างปลอมของเขาก็ตามนะครับ แต่เพื่อความสุขของเธอเนี่ยเขาก็ยอม จากนั้นอีธานก็ไปก่อนและเขาก็สังเกตเห็นว่ามีเบคอนอีกครั้งอยู่ในนั้น ส่งผลให้เขารู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวนะฮะ และในไม่ช้าโซฟีตัวปลอมก็ปรากฏตัวและก็ทักทายเขาด้วยความรัก หลังจากพูดคุยกันอย่างอึดอัดสั้นๆ อีธานก็ถามเธอโดยตั้งใจว่าเธออยากจะไปเดินเล่นกับเขาข้างนอกหรือไม่ แต่หญิงคนดังกล่าวก็อ้างอย่างไม่ใส่ใจว่าเธอไม่อยู่ในอารมณ์ดังกล่าว และก็ขอให้เขาไปคนเดียว จากนั้นอีธานก็ออกมาจากเกสต์เฮาส์หลังนั้น และก็อธิบายประสบการณ์แปลกประหลาดเหล่านี้ให้กับภรรยาของเขาฟัง และอีธานก็บอกกับภรรยาของเขานะครับว่าทั้งคู่ควรที่จะสร้างกฎพื้นฐาน สองสาม ข้อสำหรับสถานการณ์ที่บิดเบี้ยวนี้ จะไม่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด โดยเฉพาะจะไม่มีการร่วมเซ็กกัน และโซฟีก็เสริมว่าจะไม่มีการสอดส่องหรือว่าสอบถามใดๆเกิดขึ้น มีเพียงแค่ความไว้วางใจและความซื่อสัตย์อย่างสมบูรณ์ซึ่งกันและกัน และอีธานยังบอกว่าถ้าหากอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการหยุดเมื่อใดก็ตาม ทั้งคู่จะเดินออกไปโดยที่ไม่ลังเล เมื่อทั้งคู่ทำข้อตกลงเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ก็ถึงตาโซฟีที่จะเดินเข้าไปในเกสต์เฮาส์ และอีธานก็ขอร้องเธอไม่ให้ใช้เวลานานเกินกว่า สิบห้า นาที เมื่อเธอเดินเข้าไปเธอก็สังเกตเห็นอีธานตัวปลอมกำลังวาดภาพเหมือนของเธออยู่นะฮะ ซึ่งทำให้เธอประทับใจมากๆ เมื่อพวกเขาเริ่มพูดคุยกันและเราก็สังเกตเห็นว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากจริงๆ และทำให้เธอหัวเราะได้อย่างง่ายดาย ในขณะเดียวกันอีธานตัวจริงก็รู้ว่าเวลาผ่านไปเกินกว่า สิบห้า นาทีแล้วนะครับ และเมื่อโซฟีก็ยังไม่ออกมาซึ่งทำให้เขารู้สึกกังวลมากๆ อีธานจึงเดินเข้าไปที่ประตูหน้าและพยายามเปิดประตูนะครับ แต่ประตูกลับล็อกเอาไว้ อีธานมองผ่านหน้าต่างและเห็นโซฟีกำลังถูกนวดโดยเวอร์ชั่นตัวปลอมของเขา แต่ทันทีนั้นเธอก็สังเกตเห็นสามีตัวจริงอยู่ข้างนอกครับ ทำให้อีธานต้องถอยห่างออกไปด้วยความตื่นตระหนก ต่อมาโซฟีรู้สึกหงุดหงิดและก็ออกมากล่าวหาเขาว่าเขาแอบติดตามเธอไป แต่อีธานก็เตือนเธอว่าเธอได้ล่วงเลยเวลาไปแล้ว และเธอกับอีธานตัวปลอมเนี่ยไม่ควรที่จะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน แต่เธอก็ปัดคำพูดนั้นไปนะครับ โดยบอกว่าเป็นเพียงแค่การนวดแบบสบายๆเท่านั้น จากนั้นเธอก็เริ่มชมเชยอีธานตัวปลอมนะครับว่าเขาช่างน่ารักและตลกมากขนาดไหน เรื่องนี้ทำให้อีธานตัวจริงเนี่ยเกิดความอิจฉาขึ้นมาจริงๆ ต่อมาเมื่อถึงพลบค่ำทั้งคู่ก็เข้านอนครับ อีธานก็บอกกับภรรยาของตัวเองว่าเขาอยากจะใช้สิทธิ์ที่เกสต์เฮาส์นั้นอีก โซฟีก็เห็นด้วยนะครับ และเมื่ออีธานเดินเข้าไปที่เกสต์เฮาส์และเขาก็ได้เปิดเครื่องบันทึกเสียงในโทรศัพท์และซ่อนมันไว้อยู่ที่นั่น เขาต้องการรู้นะครับว่าโซฟีสนทนาอะไรกับเวอร์ชันตัวปลอมของเขา มันจึงทำให้โซฟีมีความสุขมากๆ ต่อมาในเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็เห็นโซฟีใช้เวลาอันแสนวิเศษกับอีธานตัวปลอม ในขณะที่อีธานตัวจริงก็รออยู่ข้างนอกด้วยความอิจฉา และหลังจากที่เธอออกจากเกสต์เฮาส์นั้นมา เขาก็รีบวิ่งเข้าไปและมองหาโทรศัพท์ของเขาทันที แต่โทรศัพท์หายไปแล้ว แต่แล้วโซฟีตัวปลอมก็ปรากฏตัวขึ้นและก็บอกอย่างใจเย็นว่าเธอพบโทรศัพท์ของเขาแล้ว อีธานก็โล่งใจนะครับ แล้วก็รีบหยิบโทรศัพท์ออกจากบ้านทันที และเขาก็เปิดเสียงฟังทันที แต่สิ่งที่เขาผิดหวังคือสิ่งเดียวเท่านั้นที่เขาได้ยินคือเสียงสัญญาณรบกวนที่ผิดเพี้ยน ต่อมาในค่ำคืนนั้นอีธานก็สังเกตเห็นว่าโซฟีได้รับข้อความจากใครบางคน ซึ่งทำให้เธอหัวเราะและหน้าแดงไปหมด เธอเปิดเผยอย่างไม่ใส่ใจว่ามันมาจากเวอร์ชันตัวปลอมของอีธาน อีธานก็ตกใจมากนะครับเมื่อตระหนักว่าพวกเขาไม่เพียงแต่จะมีอยู่จริงเท่านั้น แต่ยังมีโทรศัพท์มือถืออีกด้วย ตัดกลับมาในวันถัดมานะครับ โซฟีก็กลับมาใช้เวลาอยู่กับอีธานตัวปลอม และเธอก็ถามว่าทำไมเขาถึงนอกใจเธอ ซึ่งเป็นสิ่งที่สามีตัวจริงของเธอเคยทำเมื่อในอดีต ชายคนนี้ยอมรับนะครับว่าเขาทำเรื่องเลวร้ายและไม่มีข้อแก้ตัวใดๆสำหรับเรื่องนั้น เธอมีสิทธิ์ที่จะเดินจากไปนะครับ แต่เธอกลับไม่ทำ และนั่นก็มีความหมายกับเขามากๆ เขาสัญญาว่าจะต่อสู้และจะทำทุกอย่างเพื่อเยียวยาชีวิตแต่งงานที่พังทลายของทั้งคู่ คำพูดเหล่านี้ทำให้โซฟีซาบซึ้งใจมากนะครับ และเธอก็จูบเขาโดยที่ไม่ลังเลใจเลย เมื่อกลับมาถึงบ้านโซฟีไม่ได้บอกสามีของเธอว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น ต่อมาอีธานก็ได้ฟังข้อความเสียงจากเพื่อนและญาติๆของเขาหลายฉบับนะครับทำให้เขาตกตะลึง ปรากฏว่าอีธานตัวปลอมได้โทรหาเพื่อนๆและญาติของเขานะฮะเพื่อสอบถามเรื่องส่วนตัวเกี่ยวกับตัวจริง ตัวปลอมได้ถามว่าตัวจริงอาศัยอยู่ที่ไหน และสถานการณ์ในอดีตของเขาเป็นยังไง ด้วยความกังวลเขาจึงไปหาโซฟีทันที และอธิบายทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ให้กับเธอฟัง เขาเชื่อว่าอีธานตัวปลอมใช้โทรศัพท์ของเขาโทรออก แต่โซฟีไม่เชื่อ อีธานรู้สึกผิดหวังนะครับ จึงเปลี่ยนเรื่องโดยถามว่าเธออยากจะไปร้านขายของชำกับเขาไหม แต่เธอปฏิเสธก็เลยทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเธอเริ่มห่างเหินเขามากขึ้น จากนั้นอีธานก็ออกจากบ้าน แต่หลังจากที่เขาขับรถออกไปได้ไม่ไกล เขากลับซ่อนรถและก็กลับมาที่บ้าน เขาจึงรีบไปที่เกสต์เฮาส์นะฮะ แล้วก็วางแผนแกล้งทำเป็นอีธานตัวปลอม เขาเข้ามาในบ้านเพียงแค่วินาทีเดียวเท่านั้น โซฟีก็เข้ามาถึงแล้วนะครับ ทีนี้โซฟีสารภาพว่าเธอไม่สามารถลืมสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขาครั้งที่แล้วได้เลย อีธานรู้สึกสับสนและก็แสร้งทำเป็นตามที่เธอพูด สิ่งหนึ่งนำไปสู่อีกสิ่งหนึ่ง และพวกเขาก็ลงเอยด้วยการมีเซ็กกันอย่างเร่าร้อน หลังจากเรื่องราวนี้เกิดขึ้นนะครับ โซฟีก็เดินกลับไป และทีนี้ก็เหลือเพียงแค่อีธานอยู่ที่เกสต์เฮาส์เพียงลำพัง โดยที่โซฟีตัวปลอมพยายามเอาใจใส่เขาเช่นเคย แต่แล้วอีธานที่หงุดหงิดก็บอกกับเธออย่างกระทันหันว่าเธอไม่ใช่คนจริง และเธอก็รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าเธอเนี่ยไม่ใช่คนจริงๆ อีธานต้องการรู้นะครับว่าคนหน้าเหมือนเหล่านี้เนี่ยคือใคร และเขาก็อ้างว่าเขาไม่อยากจะสูญเสียภรรยาตัวจริงของเขาไปในสุดสัปดาห์นี้ แต่โซฟีตัวปลอมตอบกลับอย่างลึกลับว่ามันไม่ใช่แค่สุดสัปดาห์นี้ และในฐานะภรรยาของเขาเธอจึงรู้เรื่องเหล่านี้ทั้งหมด และในวันถัดมาโซฟีก็กลับมาที่เกสต์เฮาส์นะครับ โซฟีก็อยู่กับอีธานตัวปลอมต่อ เธอก็กำลังจูบอีธานตัวปลอม เมื่ออีธานตัวจริงปรากฏตัวออกมาข้างนอกและก็เริ่มทุบประตู ทำให้เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องเปิดประตู อีธานพุ่งเข้าไปข้างในแล้วก็ค้นหาร่างโคลนของเขานะครับ แต่ร่างโคลนก็หายตัวไปแบบลึกลับ ในขณะเดียวกันโซฟีที่หงุดหงิดมากก็ออกจากเกสต์เฮาส์หลังนั้นไป ในขณะที่อีธานพยายามอธิบายอย่างสิ้นหวังว่าเธอกำลังใช้ชีวิตอยู่กับการโกหกอย่างหน้าด้านๆ และทั้งหมดที่เธอเจอเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง แต่โซฟีตะโกนว่าเธอไม่สนใจอีกต่อไปแล้ว เธอมีความสุขกับอีธานตัวปลอมและไม่มีความคิดที่จะออกไปจากที่นี่ ซึ่งทำให้สามีตัวจริงเนี่ยตกใจอย่างมาก อีธานและโซฟีก็เดินเข้ามาถึงบ้านหลังหลัก แต่ทั้งคู่ก็ต้องตกตะลึงนะฮะเมื่อเห็นร่างแฝดของทั้งคู่อยู่ที่นั่น ทีนี้ทั้งสี่คนก็นั่งลงเผชิญหน้าซึ่งกันและกัน และร่างโคลนก็พูดกันอย่างไม่เป็นทางการว่าทุกคนควรที่จะรู้จักกันดีมากขึ้นกว่านี้ โซฟีมีความสุขที่ได้เห็นพวกเขานะฮะ ซึ่งทำให้อีธานเนี่ยโกรธมากขึ้นไปอีก อีธานต้องการทราบว่าทำไมพวกเขาถึงแสร้งทำเป็นคนอื่น แต่อีธานตัวปลอมก็ตอบอย่างใจเย็นว่าพวกเขามีตัวตนจริงๆเช่นเดียวกันกับอีธานตัวจริง ดึกดื่นคืนนั้นพวกเขาทั้งสี่คนก็นั่งลงรับทานอาหารเย็นด้วยกัน แม้ว่าอีธานจะรู้สึกหงุดหงิดที่พวกเขาไม่อยากจะอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะเล่นไพ่ด้วยกันเพื่อความสนุกสนาน เมื่อเกมดำเนินต่อไปมันก็ชัดเจนว่าอีธานตัวปลอมและโซฟีตัวจริงเนี่ยมีความสนิทสนมกันมากขึ้น จนทำให้อีธานตัวจริงรู้สึกหงุดหงิดมากจริงๆ ความตึงเครียดก็พุ่งสูงขึ้นเมื่ออีธานรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วนะครับ ในที่สุดเขาก็พูดเกี่ยวกับเวอร์ชันตัวปลอมของเขา อีธานตัวจริงก็บอกว่าเวอร์ชันตัวปลอมของเขาเนี่ยเป็นคนโกหก อีธานตัวปลอมไม่ยอมถอยเช่นกันนะครับ และก็เปิดเผยว่าตัวจริงเนี่ยเป็นคนโกหกเก่งกว่า เขาเปิดเผยว่าอีธานตัวจริงแกล้งไปร้านขายของชำเมื่อวันก่อน และแอบเข้าไปในเกสต์เฮาส์เพื่อไปนอนกับโซฟีตัวจริง การเปิดเผยเรื่องนี้ทำให้โซฟีเสียใจมากนะครับ เธอจึงร้องไห้แล้วก็เรียกร้องให้สามีของเธอออกไป อีธานที่หมดกำลังใจก็รีบวิ่งออกไปจากบ้านหลัก และก็ฝากข้อความโกรธๆเอาไว้ให้กับนักบำบัดคนนั้นด้วย แต่ในระหว่างที่เขาเดินกลางดึกอยู่ เขาได้พบกับภายในเกสต์เฮาส์และพบว่ามีระบบสตูดิโอและพบคอมพิวเตอร์ในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งในคอมเครื่องนั้นมีโฟลเดอร์ที่ติดป้ายชื่อของคู่รักคู่อื่นๆที่เคยมาพักอยู่ที่นี่ เขาได้เปิดโฟลเดอร์หนึ่งออกมาแล้วก็ตกใจนะฮะเมื่อได้ยินบันทึกเสียงในช่วงการบำบัดของพวกเขา อีธานตกใจมากเขาจึงค้นหาโฟลเดอร์ของเขาและก็โซฟีและเขาได้พบการบันทึกบางส่วนในนั้นด้วยแต่ที่น่าตกใจคือนี่ไม่ใช่การบันทึกบำบัดของพวกเขานะครับแต่เป็นคลิปเสียงของคู่รักที่กำลังฝึกฝนให้เสียงเหมือนกับพวกเขาอยู่ จากนั้นอีธานก็ตรวจสอบ iPad และก็ไปพบกับความคิดเห็นของแขกที่เคยมาที่นี่เขาตกตะลึงมากนะฮะเมื่อพบรูปของเขาและโซฟีที่กำลังยิ้มและเขียนรีวิวอย่างน่าชื่นชมแต่เท่าที่อีธานเคยจำได้ว่าเขาไม่เคยถ่ายรูปเหล่านี้ไว้เลยอีธานที่หวาดกลัวพยายามจะออกไปแต่ประตูกลับถูกล็อกเอาไว้อย่างลึกลับความตื่นตระหนกก็เริ่มเกิดขึ้นทันทีในขณะที่เขาพยายามใช้ทุกวิถีทางเพื่อบังคับให้มันเปิดออกแต่ก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้ประตูเปิดออกได้เลยเขาตะโกนเรียกหาโซฟีอย่างสิ้นหวังแต่เธอไม่ได้ยินเขาเธอยุ่งมากเกินไปกับการหัวเราะและสนุกสนานกับอีธานตัวปลอม เช้าวันถัดมาอีธานได้รับการเยียบเยียนมาจากโซฟีตัวปลอมนะครับซึ่งโซฟีตัวปลอมดูตื่นตระหนกอย่างเห็นได้ชัดเจนเธอเปิดเผยว่ามีบางอย่างผิดพลาดอย่างร้ายแรงเธอบอกว่าโซฟีตัวจริงและอีธานตัวปลอมตกหลุมรักกันซึ่งไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของแผนเลย ซึ่งในที่สุดเธอก็เปิดเผยความจริงออกมานะครับว่าแผนการเดิมเนี่ยก็คือทำให้อีธานกับโซฟีตัวจริงเลิกกัน และเมื่อคู่รักที่แท้จริงแยกทางกันเนี่ยคนที่เป็นตัวปลอมจึงจะสามารถออกไปได้ และเธอก็บอกว่าในขณะที่ตอนนี้เนี่ยคู่รักของโซฟีกับอีธานกำลังติดอยู่ที่นี่นั้นคู่รักคู่ใหม่ก็กำลังจะมา และโซฟีตัวปลอมก็บอกอีกว่าถ้าคู่รักคู่จริงห่างกันมากเท่าไหร่คู่รักตัวปลอมเนี่ยก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมร่างแฝดจึงไม่สามารถออกจากเกสต์เฮาส์ได้ในตอนแรกเพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่อ่อนแออยู่นั่นเอง แต่ตอนนี้พวกเขาสามารถเดินเตร่ไปทั่วที่พักได้อย่างเป็นอิสระแล้ว อีธานรู้สึกหวาดกลัวเมื่อได้ยินเรื่องนี้นะครับในขณะที่โซฟีตัวปลอมก็เปิดเผยว่าเธอรักสามีของเธอและไม่อยากจะสูญเสียสามีไป เธอพูดว่าเธอยินดีที่จะติดอยู่ในเกสต์เฮาส์แห่งนี้กับสามีของเธอมากกว่าที่จะได้เห็นว่าสามีของเธอไปชอบผู้หญิงคนอื่น และนอกจากนี้เธอยังอ้างว่ามีเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่สามารถออกจากสถานที่นี้ได้ และเธอก็ขอร้องอีธานให้ออกไปกับภรรยาของเขาก่อนที่จะสายเกินไป ตัดกลับมาอีกที่หนึ่งครับโซฟีตัวจริงก็กำลังอยู่กับอีธานตัวปลอมทั้งคู่กำลังเตรียมตัวออกเดินเข้าไปในป่าทันใดนั้นโซฟีตัวปลอมก็ปรากฏตัวขึ้นและก็อ้างว่าเธอไม่มีเสื้อผ้าสำหรับการเดินป่า แต่โซฟีตัวจริงยื่นเสื้อผ้าสำรองให้กับเธอแล้วก็พาเธอขึ้นไปชั้นบนหลังจากได้รับเสื้อผ้าแล้วโซฟีตัวปลอมก็ขอแปรงสีฟันด้วยโซฟีตัวจริงก็เดินเข้าไปในห้องน้ำเพื่อไปหยิบมัน แต่เธอกลับพบสามีของเธออยู่ที่นั่นซึ่งต้องการจะพูดคุยเป็นเรื่องส่วนตัวกับเธอ ในขณะเดียวกันโซฟีตัวปลอมตอนนี้ก็แต่งตัวเหมือนตัวจริงแล้วนะครับและก็ไปพบกับสามีของเธอซึ่งเป็นอีธานตัวปลอมโดยเธอแสร้งทำเป็นโซฟีตัวจริง ในอีกทางหนึ่งนะครับ อีธานตัวจริงที่อยู่กับโซฟีตัวจริงเนี่ย อีธานก็ได้เปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างให้กับโซฟีตัวจริงฟัง และเขาก็บอกว่าการเดินทางทั้งหมดนี้เป็นแผนการที่วางแผนเอาไว้ล่วงหน้า เพื่อดักพวกเขาไว้ที่นี่ แต่โซฟีไม่เชื่อนะครับ โซฟีบอกว่าทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมันเป็นทฤษฎีที่ไร้สาระโดยสิ้นเชิง ส่วนอีกทางด้านหนึ่งครับ ในขณะเดียวกันโซฟีตัวปลอมก็บอกกับอีธานตัวปลอมว่าเธอไม่อยากจะอยู่กับสามีของเธออีกต่อไปแล้ว และเธอตัดสินใจที่จะจากเขาไป อีธานตัวปลอมอ้างว่าเขารู้สึกแบบเดียวกันก่อนที่จะจูบเธอ เรื่องนี้ทำให้หัวใจของโซฟีตัวปลอมผู้น่าสงสารแหลกสลายนะครับ และอีธานตัวปลอมก็รู้ว่าเธอไม่ใช่โซฟีตัวจริงด้วย เขาเกิดอาการตื่นตระหนกและก็ตะโกนเรียกโซฟีตัวจริง แต่เมื่ออีธานตัวปลอมมาถึงชั้นบน อีธานตัวจริงก็ล็อกประตูห้องน้ำเอาไว้ และในห้องน้ำอีธานตัวจริงก็บอกอย่างสิ้นหวังว่า เขารู้ว่าเวอร์ชันตัวปลอมของเขาอาจจะเป็นทุกสิ่งที่โซฟีปรารถนาได้ แต่เขารักเธอด้วยหัวใจทั้งหมด และไม่สามารถทนต่อความคิดที่จะต้องสูญเสียเธอไป เขายังขอโทษสำหรับความผิดพลาดในอดีตของเขา และต้องการเพียงแค่เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง โซฟีรู้สึกซาบซึ้งกับคำพูดของเขานะครับ แต่ในที่สุดอีธานตัวปลอมก็พังประตูเข้ามาได้ ตัวปลอมพยายามโน้มน้าวโซฟีให้กลับไปกับเขา แต่ตอนนี้อีธานตัวจริงก็เข้ามาขัดขวางเอาไว้ ทำให้เกิดการต่อสู้เงอะงะและน่าอึดอัดระหว่างชายสองคนเกิดขึ้น แต่ไม่นานนักหลังจากนั้นอีธานตัวปลอมก็เร่งเร้าให้โซฟีกลับไปกับเขา ตอนนี้เธอลังเลที่จะกลับแล้วนะครับ และเธอเลือกที่จะอยู่กับสามีตัวจริงของเธออย่างไม่คาดคิด เรื่องนี้ก็ทำให้อีธานตัวปลอมโกรธมากๆ เขาจึงวิ่งหนีจากที่นั่น โดยหวังว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาสามารถหนีออกจากที่นี่ไปได้ อีธานตัวจริงก็ไล่ตามเขาไปนะครับ ในขณะที่ผู้หญิงสองคนก็ตามมาโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น และแล้วทันใดนั้น อีธานตัวปลอมที่วิ่งแซงหน้าไปก็พุ่งชนกับกำแพงที่มองไม่เห็น และหมดสติไปในที่สุด อีกสามคนก็ยืนตกใจและตระหนักว่าเป็นเพราะมีเพียงคู่รักเท่านั้นที่สามารถออกไปจากที่นี่ได้แต่ละครั้ง หลังจากเหตุการณ์นี้นะครับ อีธานก็ตัดสินใจว่าพ่อเขาควรจะออกไป แต่เขาสังเกตเห็นว่าผู้หญิงสองคนแต่งตัวคล้ายกันมากๆ อีกคนหนึ่งดูเหมือนไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดกับสถานะที่อีธานตัวปลอมล้มลง ในขณะที่อีกคนหนึ่งยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ อีธานรู้สึกสับสนนะครับว่าตัวไหนคือตัวจริง เขาเชื่อว่าภรรยาของเขาคือคนที่ยิ้มอยู่ ดังนั้นเขาจึงคว้าตัวเธอแล้วก็จากไปจากที่นั่น ในขณะที่ทั้งคู่ขับรถออกไป พวกเขาก็สังเกตเห็นโซฟีอีกคนหนึ่งกำลังตรวจดูชายที่หมดสติอย่างทุกข์ใจ ในฉากต่อไปทั้งคู่ก็กลับมายังในเมือง และก็มุ่งหน้าไปที่สำนักงานนักบำบัดนะครับ โดยหวังว่าจะได้รับคำตอบจากทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แต่พอมาถึงที่นั่น สำนักงานก็สะอาดหมดจดและนักบำบัดก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ในฉากสุดท้ายเวลาผ่านไปสักพักแล้วนะครับ และทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าจะดำเนินไปได้ด้วยดีระหว่างอีธานกับโซฟี ทั้งคู่กำลังสนุกสนานกันอยู่บนเตียง ต่อมาโซฟีก็มุ่งหน้าไปที่ห้องครัว จากนั้นอีธานก็ถามว่าอาหารเช้านี้กินอะไรดี และเธอก็ตอบว่าเบคอน และณจุดนี้ของเรื่องเองนะครับที่อีธานตระหนักได้อย่างน่าสยดสยองว่านี่ไม่ใช่ภรรยาของเขา และเขาก็คว้าผู้หญิงผิดคนไปกับเขา เขาไตร่ตรองถึงน้ำหนักของการกระทำของเขาก่อนหน้านี้นะครับ แต่ในท้ายที่สุดอีธานก็ตัดสินใจยอมรับความจริงใหม่นี้ และก็อยู่กับโซฟีปลอมๆในห้องครัว และภาพยนตร์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ